โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer TV นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Legacy นั่นเองนะครับ เป็น map แนวแบบเลือกตัวอนิเมะต่างๆ มาต่อสู้อะไรกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบปล่อย skill ปล่อยเซลนี่นั่นนู่นนี่นี่อะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูแล้วกันนะฮะว่าตัวเกมมันเป็นแบบไหนนะฮะน่าสนใจสักแค่ไหนนั่นเอง ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer TV กันด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มเลยนะครับ ในโหมดตรงนี้จะมี Arcade นะครับ Chapter แล้วก็ Rank แล้วก็ Raid นะฮะ ในส่วนของ Arcade นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการสู้กับคนอื่นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการสู้กับคนอื่นก็มีตรงนี้จะเป็นการเลือก map นะครับ แล้วก็เลือกโหมดนั่นเอง ตัวละครของเรานะครับ อยู่ที่ทางขวาล่างนะฮะก็สามารถที่จะ เลือกซื้อเลือกสรรกันได้นะฮะอยากได้ตัวไหนก็เก็บตังค์ซื้อกันได้เลยนะครับผมนี่พวกนี้ก็มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นแบบ ตัวธรรมดาให้ดูกันก่อนนะฮะตัวเริ่มต้นทุกคนมานะครับจะเป็นโกคูทุกคนเลยนะฮะนอกนั้นก็เก็บตังค์ซื้อกันเอานะครับโอ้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 เพลงอนิเมะเพลงอนิเมะ <laughs> เพลงอนิเมะโอเคขอปิดเสียงละกันนะครับขอปิดเสียงละกันไม่ได้ฮะเพลงอนิเมะขึ้นมาเนี่ยแบบ ติดเหลืองแน่นอนโอเคนะฮะ skill Z นะของโกคูนะก็จะเป็นการปล่อยคาเมฮาเม5ดิ5 5เลย5 5 5อะไรใครมา อิจิโกะเหรออิจิโกะเหรอนี่อิจิโกะ อิจิโกะอ๋อโอ้ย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 ใจเย็นดิครับคุณโอ้โห อิจิโกะเหรอ นี่ ผม นี่เอาเด้เอาเด้ เวลาวิ่งนะครับกดแค่ shift ตัวเดียวนะครับก็เป็นการวิ่งเลยนะครับไม่ต้องมาแบบกดค้างกดอะไรนะ โบเบกบล็อกมาเลย ก็โค้ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โดนเต็มหน้าโดนเต็มหน้า โดนเต็มหน้าโอ๊ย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 นายจะมาตาย <laughs> โอเคตายกันไปเลยนะฮะโอเคมาต่อครับกดชิปหนึ่งที เฮ้ยก่อนนะครับ เอา โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ นี่อะไรอะไรโอ๊ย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 นารูโตะนารูโตะเหรอ โอ๊ย นี่ โอ๊ยอย่าเดี๋ยว อ๋อตายอีกแล้วอะไรวะละเว แล้ว scoreboard อยู่ไหนเนี่ยผม มองไม่เห็น scoreboard เลยอะ ได้ครับ นี่ยา นี่ไปไหนไปไหน เอ้ยผมเกตเต็มผมเกตเต็มอย่าเพิ่งตีได้ไหมเนี่ยฮัลโหล โอเคถอยมาก่อนครับ เกตเต็มแล้วเดี๋ยว นี่ปล่อยระยะไกลปล่อยระยะไกลอะไรใครมาแหกปากอะไรแถวนี้ คุณกิน คุณกิน ผมแปลงร่างแล้วอย่าซูเปอร์ไซย่าขั้นสอง โอ้ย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  นี่โดนใครไหมโดน คุณกินทำไมคุณกินก็แปลงร่างไปในนั้นได้วะเดี๋ยวผมต้องใช้ spirit bomb แล้วเดี๋ยว ทุกคนส่งพลังมาให้ผม ผมจะปาไปแล้วใหญ่สุดยังโอเคใหญ่สุดแล้วผมปาลงนี่แหละ นี่อย่างสุด แล้วก็ปาบก็ให้ โอ้ยอย่าบังใจเย็นดิคุณกินแบบโอ้โหตายเลยตุยเลยคุณกินแบบไม่ปล่อยให้ผมนั่นบ้างเลยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะปิดเพลงผมจะปิดเพลงแล้วผมจะเปิดเสียงเอฟเฟกต์ให้ดู ตูม แล้วไงครับ คุณกินจะเข้ามาหาผมไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล็อก do use โอ้ย error ล็อกแล้วไม่ได้ นี่คุณกินเหรอ เข้ามาเตะเข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จหน่อย โอ้ยผมจะปล่อยพลังไม่ได้เลย ปุ้งโดนไหมไม่โดนขอบคุณครับ ยูซึเกะ ไม่ได้อีกแล้ว อ้าตายอีกแล้วไม่ได้ครับผมต้องปิดเพลง มีไหมเนี่ยมีปิดเพลงไหมฮัลโหลเพลงแบบ มันเป็นเพลงอนิเมะผมฟังไม่ได้มันไม่ได้ ติดเหลืองนะคุณ โอ้โหมันตุมตามอะไรกันวะตรงนั้นอะ ขอแจมหน่อยได้หมุย ไปไหนแล้วอิจิโกะ อิจิโกะนายจะแบบ โดนอะไรวะเนี่ย อิจิโกะตาย <laughs> ยังไม่ตายเหรอรู้ตายวะนี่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 โอ้โห เราแพ้ให้ยูซุเกะนะฮะยูซุเกะได้อันดับหนึ่งเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาจริงกันบ้างแล้วคุณผู้ชม นะ มีปิดเพลงไหม <laughs> Cutscene AFK screen check อัน screen check นี่ปิดไปเลยนะฮะ ไม่มีปิดเพลงเหรอ ไม่มีปิดเพลงเหรอเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะ โอเค เสียงเบาๆอย่างนี้น่าจะได้อยู่ นะ ผมพยายามพูดให้มันดังเข้าไปนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่ม ผมซื้อนี่เลย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้อเอาดิครับ ผมเล่นเวจิโต้เลย เป็นไง 25,000 ชิวๆ เวจิโต้นะฮะ มีคนเล่นเวจิโต้เหมือนผมด้วยนะ นะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเวจิโต้จะ หล่อเฟี้ยวสักแค่ไหนนะฮะ ไม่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 โอเค <laughs> ผมแหกปากไปงั้นแหละเพราะว่ามีเสียงเพลงขึ้นนะฮะ โอเค ผมต้องเล่นแบบเสียงเงียบๆตลอดเลยนะคุณผู้ชม อะไรเนี่ยฮัลโหล นายจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะสปีดสวอตลัดเลยฟันเข้าไป นี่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  นี่ถอยก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงวะน้องนะแป๊บนึงนะ ฟันไปดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยิงอย่างนี้ไม่ได้นะยิงอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันโดนรัวๆเลยวะฮัลโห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 ล โอ้โหฟันไม่โดนฮัลโหล ไปไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาย <laughs> อะไรเนี่ย นายมาดูถูกกับเวจิโต้เราไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องจัดการ โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเวจิโต้แบบยังไม่เห็นยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ฉายแสงเลย ฉายแสงต้องเข้าโรงพยาบาลก่อนปะ <laughs> ไม่ใช่กันหรอกโอเคตรงนี้นะฮะในหน้าล็อบบี้จะมี Training Room นะครับมี Story Mode เดี๋ยว Story Mode เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลอง Story Mode กันให้ดูนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรแวบๆแสงๆเฮ้ยผม ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ผมเห็นเหมือนมีอะไรแสงๆเหมือนหมีอะไรแสงๆนั่นแหละ มันมีอะไรแสงๆด้วยนะครับเอ้ยทีมผมชนะว่ะก็ธรรมดาครับน้องๆไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเลย <coughs> โอ้ยเนาะนะครับตรงนี้ก็มีโค้ช master นะผมยังไม่รู้โค้ดเลยนะคุณผู้ชมผมยังไม่รู้โค้ดเลยก็ แต่ถ้ามีโค้ดอะไรเดี๋ยวจะมาแจกกันให้ดูแล้วกันนะแจกกันให้ดูแล้วแจกกันให้รู้นะฮะก็ตรงนี้ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะนอกจาก เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะคุณผู้ชมเห็นไหม มันเป็นเหมือน อะไรอะ จะบอกไงดี มันเป็นเหมือน ตัง drop หรืออะไรอะตรงนี้มี summon เชนลอนด้วยนะไม่รู้หาจากไหนผมว่าน่าจะหา drop จาก ล็อบบี้นี่แหละแต่แบบมันสุ่ม drop อะแบบเมื่อกี้แบบ เห็นแล้วน่าจะเก็บไม่ทันอะมีคนเก็บไปแล้วไงคุณผู้ชม ผมว่าใช่อะมันต้องใช่แน่ๆ อยากเปิดเสียงเพลงมากเลยคุณผู้ชม <coughs> เกมมันแบบมันไม่ให้เปิดเลยอะเปิดแม่งก็เป็นเสียงเพลงอนิเมะอะแบบผมก็เสี่ยงด้วยไม่อยากแบบติดเหลืองด้วยขี้เกียจลบเสียงเพลงเวลาลบเสียงเพลงก็ใช้เวลานาน <coughs> โอเคทีม deathmatch นะฮะมากันอีกรอบหนึ่ง ไม่โดนเลย ฟันไปดิ ฟันไม่ได้ นี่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  นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหมันสีแดงมันเยอะจังวะตรงเนี้ยฮัลโหลสีแดงเยอะจังฮัลโหล โอ้ยพุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดน วอจิ้ววอจิ้ว วอจิ้วเหรอ วอจิ้วเหรอ นี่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 แปลงร่างด้วย อ่ะเอากูตาย <laughs> เฮ้ยผมยังไม่ได้แปลงร่างเลยโหล โอ้อะไรวะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนอื่นเขาไปยังไงกันบ้างนะดูดิจบตานี้เดี๋ยวผมจะชนะหรือเปล่าเฮ้ยผมอยู่สีอะไรนะผมอยู่สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้ามันน้อยจังวะทำไมมันสีแดงมันลุมผมวะใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันสีแดงผมลุมผมหรือเปล่า โอ้โหเสียงเพลง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเกมไม่มีปิดเสียงเพลงด้วยดิดูดิมันไม่มีอ่ะมี screen shake free cam cutscene นะแล้วก็ low graphic mode AFK นะ เอ้ยนี่ไงโอ้โห ทำปุ่มไม่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอทำปุ่มสันอันน้อยใครจะไม่เห็น เพิ่งมาเปิดเพลงได้เพิ่งมาเปิดเสียงได้ตอนจบคลิป นี่ไง ได้มีส่งมีเสียงมั่งคุณผู้ชมฟังเงียบๆไปก่อนนะตอนแรกนะครับไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาแก้กันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ฟังแบบนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวทีมเราดีทีมเราสีฟ้านี่โกคูนโกคูนโกหารโกวัวโกลบ <laughs> โอ้โดนลุม โคตร โคตรจะรู้อะว่าใครแพ้ จริง แล้วโกคูนกี่โกคูนมาฝั่งนู้น2ตัวนะ แล้วก็มีเอส1ตัว แล้วบอลเกงกิครับบอลเกงกิ ปาไปตูมโดนไหม อ้าว บอลเกงกิหายไปไหนแล้ว <laughs> ไม่ผมเห็นบอลเกงกิมันมุดลงไปข้างล่างวะ เพื่อน เพื่อนตายไหม ไม่เหลือซากครับ <laughs> ไม่เหลือซาก ทีมผมอะไม่เหลือซากเลย โอเคนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอกันเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า